สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะเกมมาครับนะครับ กับช้างน้อยคุงนะครับ สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาตัดไม้กันก่อนเลยนะคะทำไมน้องอยู่ตรงนั้นเราสร้างบ้านจุดเกิดนี่แหละ เนอะ โอเคแล้วก็ไปตัดไม้กันเลยอุ้ยทำไมหัดเร็วจัง แล้วก็ต้องไปก่อนเลย เราก็จะมาตัดไม้ เพื่อความมันรู้ดี ของเรา มานั่งกดชิปเลย เดี๋ยวเผื่อจมน้ำตายโอ้ไม่ นะครับ ทุกคน แล้วก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆของเรื่อยๆแต่ก็เรื่อยๆแล้วก็วางนะครับ แล้วก็วางเสร็จ แล้วเราก็ไปตัดต้นต่อไปกันเถอะครับ พอดีนะคะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาตัดมาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เริ่มเสร็จจะกินแล้วนะครับ แล้วก็มาตัดไม้ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าผมตัดไม้ได้เยอะเมื่อไหร่ ผมก็จะอัดต่อนะครับ เราก็มากันต่อแล้วนะครับ เพราะต้องเมื่อกี้แบบตัดคลิปยาวไปหน่อย ตัดไม้ได้ประมาณ น่าจะเยอะอยู่ นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ต้องมาตัดไม้เพิ่มอีกนะครับ โอเค เราจะมาตัดไม้อีก แล้วจากนั้นเราก็มาสร้างบ้านทำเลเลย เฮ้ยเราอยู่ใกล้ๆเหมืองเนี่ยเอ้ยเจอเหล็ก เห็นไหมครับ ผู้ชมก็น่าจะเห็นนะ จุดเกิดอยู่ไหน มีม้าสองตัวได้ม้าขาวกับม้านั่น แล้วเราก็ แต่ก่อน เราปรับ beautiful ใช่ไหม normal ไม่นะ beautiful ก่อน โอเคครับตอนนี้เราก็จะมา อุ๊ยเจ็บ 1 2โอเคตอนนี้เราก็จะมา ทำบ้านต่อ2บล็อกใช่ไหมตึกตึก โอเคแล้วก็วางแบบนี้ นี่ไง แล้วจากนั้นแล้วก็ปุบ ปุบ อย่างนี้นะครับทุกคน อุ๊ย เจ็บ ไม่นะ นี่ไง แล้วจากนั้นเราก็จะมา โอ้ยเราสร้างบ้านใกล้ทำเลยเหรอเนี่ย ไม่ดีไม่ดี ต้องอุดไปหน่อยนึง อุดไปหน่อยอุดไปหน่อยอุดไปหน่อย เราจะอุดตามที่เรามี จุด จุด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  จุด โอเคเราก็จะมาวางต่อเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะมา สร้างบ้านกันต่อ โอ้ไม่นะ เราจะสร้างบ้านเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ ไม่ก็ ไม้หมดก่อน ชิบไม้ ใช่ครับแม่ ถ้าเมื่อกี้แม่ผมเองนะครับ ปุ๊บไม้หมดไปตัดไม้ แล้วก็ได้โครงบ้านนิดหน่อยนะครับถ้าตัดไม้เสร็จเดี๋ยวเราก็มาทำบ้านกันต่อเลยนะครับ ตัดก่อนนะครับแป๊บนึง ตอนนี้เราก็มาตัดคลิปตอนที่ตอนมืดโคตรๆเลยนะครับ โอ้โหโคตรมืด บ้านเราอยู่ไหนเนี่ยอยากรู้จุง ต้นไม้อยู่ตรงนู้นใช่ไหม โอ้ยโคตรมืด บ้านเราอยู่นั่นใช่ไหม บ้านเราอยู่ไหน เราอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมืด ตกหลุม เราก็ลองตีไปเรื่อยๆเพื่อจะเจอว่าเรา ตี ยาก โคตรมืดโอ้ไม่ บ้านเราอยู่นั่นเองงั้นเหรอ ใช่บ้านเราไหมไม่ใช่นี่ต้นไม้ ทำไมดีล่ะ ดันมาหลงทางนี้อีก บ้านเราอ๋อบ้านเราอยู่ตรงนั้น อุ๊ย ตกหลุม โอ้โห โอ้ย ตกหลุม ขึ้นมา อยู่ไหนอะ อยากรู้เลยว่าอยู่ไหน อยู่ไหนบ้านเรา ดีปะใช่ไหม เฮ้ยเอาจริงดิบ้านหาย เมื่อกี้เห็นอยู่เลย โอ้นั่นไง สวัสดี เว้ยมาตอนนี้ น่ารักสุดๆดันไปก่อนนี้ ดันม้าดันม้า ดันม้า อาจเจอแล้วว่าเรา แล้วก็จะ กระโดดวาง โคตรมืดเลย โอ้ย นี่ใช่ไหมประตูเรา แน่นอนเลย โอ้โห มันโคตรเลยเรา ครับอะไรดี ครับอะไรดีครับไงดีครับอะไรดีมืด มืด มืด ทำอะไรได้อะ ครับอะไรดี มีของแค่เนี้ยโอ้ไม่ ครับประตูก่อนดีกว่า โอเคครับวันนี้เราก็จะมา โอ้มืดอุ้ยตก ตก ตกตอนนี้ตรงนั้นมีน้ำอยู่ มีน้ำขึ้นไป โอ้ไม่โอ๊ย โอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้ตก โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอเคตอนนี้เราก็จะมานี่แล้ว นี่ไง นี่ไง โคตรเบิดอยู่ไหนโอเคกล่องข้าวอยู่ตรงนี้ โอเค โอเค วางประตูไว้ แล้วก็จะมาขุดต่อ นี่แม้แต่กลางคืนทีไรเราก็จะมาขุดนะครับทุกคน เราก็จะมาสร้างบ้านให้แบบ เสียงคนสวดมนต์นะครับ แถวบ้านผมเองนะครับ มันก็จะมี โอ๊ย ครับ แม่ อะไรเหรอครับอะไรครับ โอเคครับ พอดีผมดำผมก็เลยต้องใช้ครีมนะครับ เดินไม่ได้เองนี่ครับผมดำ โคตรดำเลยก็ว่าได้อุ๊ย ได้หินเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยไม่นะ เมื่อไหร่เราจะตามคุณองค์สวัสดิ์ทันวะเนี่ย โอ้ย
เตอร์เว้ย
มิสเตอร์โอ๊ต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  เกือบ อึดอึด ขึ้นขึ้น ขึ้นไปให้สุด อันนี้อันนี้อันนี้ ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นเดิน แล้วก็ดันเราลงมาแล้วก็ โอเค แบบนี้ โอ้ย แล้วเราจะถอดสักที เนี่ยว่าเรา ก็ต้องกดหรือเปล่า โอเค
อีเลฟเว่น
ได้มาแล้ว
ดาว
โอ้ย โอ้โอ้งั้นเลยงั้นแหละ นี่ประตูใช่ไหม เราก็ต้องวางหินหนึ่งอัน สองอัน หนึ่งสอง สามโอ้ย วางผิดแล้วเนี่ยอ๋อได้ผิด เวลาแบบพูดขนาดนี้เนี่ย ลามเผาแล้วสักหน่อย นี่ไง นี่ อ๋อเกิดความสว่าง สวยโอ้โห ก็สว่าง สว่างมันเกิดใหม่ โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้เราก็ อ๋อไม่เราก็ต้อง craft torch ก่อนเลยตอนแรก torch ของเรานี่ต้อง โอ๊ยทำไม อยู่ตรงนี้ เราต้องขุด เราไม่วางที่อื่นเช่นตรงนี้ นะคะ เราต้องเช่นวางตรงนี้ แล้วจากนั้นเราก็ หินหมด ยังไม่หมดยังไม่หมดตกใจ เกิดความตกใจเล็กน้อยนิดนึง ปัก torch ปัก torch ปัก torch โอ้ยต้องทำใช่ไหม โอเคครับ ตอนนี้บ้านเราก็ได้โครงสร้างแบบนี้แล้ว ก็ขอสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ น้องช้างขอหวัดดีด้วยสิครับ แล้วเลยสิหวัดดีครับ บ๊ายบาย